สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมา เลาะชม โบสถ์ที่สวยงามที่สุดเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยมันขึ้นยางมาพอแล้ว งามหลายท่านผู้ชมวันนี้ได้ตื่นแต่เช้าเลยวันนี้มา เฮ็ดวิดีโอให้เบิ่ง ใช่ ลูกชายกับลูกสะใภ้เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ท่านผู้ชมงามครับบ่ สวยงามตามท้องเรื่อง ใหญ่เวอร์วังอลังการท่านผู้ชม ฝีมือก็เจ้าปานี้ปานี้พี่น้อง ความสูงก็ สวยมากอยากบอกว่าสวยมากเลย เดี๋ยวพาเดินชม สวยมาก เป็นสองหลังสามหลัง วันนี้ทำไมมีทหารมา ความใหญ่นะพี่น้อง แม่นหมดเลยนะนี่ คนน่ะ โอ้ my god เอานะท่านผู้ชม เราจะถ่ายให้ดูแล้วเราก็จะถ่ายรูปด้วยนะคะท่านผู้ชม It's beautiful over there. If you guys want picture, go over there, we take picture. ว้าว สวยมากท่านผู้ชม พอดูในกล้องมันจะไม่ตื่นเต้นเท่าของจริงนะพี่น้องเด้อ เสียงคนทางโปงนะพี่น้องมาแต่เศร้าหลายนะ Oh, Anna, you can go over there and make a pretend to be the model, super model.
Oh, Superman.
Yeah, super model. <laughs> ลูกสบาย <laughs> Beautiful. <laughs> How about you? Supermodel, walk over there. <laughs> ลูกชายก็ลูกสบายนะพี่น้องโอเค Smile. <laughs> Beautiful. <laughs> สวยอ่ะ I like it. I think on the camera, not look nice like a real.
Your turn to model.
I look outside. Okay, my turn.
You got a model.
โอ้ย
Why? Bad luck. Oh no! Right now? Ning, the screen went off. The screen went off?
สวยงามฮะ Oh, that's fine.
The screen is off.
You can touch. Yeah, you touch it.
Oh, okay.
Beautiful. งามมากพี่น้อง ไม่ค่อยสวยสวยสวย สวยงามมากท่านผู้ชม เป็นวันแรกนะคะท่านผู้ชมที่ออกมา อากาศก็perfect ไม่ร้อน โอเค alright สวยงาม เราเพิ่งจะใส่ชุดแบบนี้สมัยกับมือนี่พี่น้องเพราะว่า <laughs> เราไปโรมเราไม่ได้แต่งนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเดินไกลความสวยมันสสิฮอดหมองถ่ายรูปมันก็ละลายแล้วพี่น้องความสวยเราก็เลยไม่ได้ถ่ายแต่วันนี้เราได้ใส่ชุดเต็ม
Model.
โอเคเราจะพาไปชมที่อื่นนะคะท่านผู้ชมนะเราจะพาไปชมที่อื่นนะคะท่านผู้ชม How about three of us?
All three of us? Derek.
One, two, three. Good. <laughs> All right, where we go now?
Okay.